เมื่อแม่แก้วโพสต์ภาพ ณเดชน์นอนชิลที่ริมหาด แฟนคลับแห่กดไลก์รัวๆ เป็นพระเอกหนุ่มซุปตาร์ที่ไม่ว่าจะขยับตัวไปไหน ทำอะไร ก็เป็นจุดสนใจ โดยล่าสุดแม่แก้วได้โพสต์ภาพหนุ่มณเดชน์นอนชิลที่ริมหาด กับน้องหมูสุดชิล โดยเหล่าบรรดาแฟนคลับก็ได้เข้ามากดไลค์ส่งหัวใจให้รัวๆ พร้อมกับคอมเมนต์ว่า หล่อเข้มมากค่ะพี่แบร์ อิจฉาหมูตัวนั้นจังเลย เอ็นดู น่ารักเชียว อยากเป็นหมูค่ะ หมูตัวใหญ่แท้แถมเชื่องด้วย ณเดชน์ก็ติดดินมากเลยค่ะ โอ๊ยโอ๊ยอยากเป็นผืนทราย ชิลมากๆค่ะภาพนี้